สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูขนมไทยมาฝากกันนะคะ ซึ่งไข่ที่เราจะใช้ก็จะเป็นไข่ไก่นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเม็ดขนุนเราจะใช้ไข่เป็ดในการที่จะทำเม็ดขนุน วันนี้มาดูสูตรที่เราใช้ไข่ไก่ก็สามารถทำได้และก็ได้สีสันสวยงามด้วยค่ะ มาดูกันเลย เริ่มต้นนะคะ เราจะนำถั่วเขียวซีกค่ะ มาแช่น้ำที่ หก ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ล้างจนกระทั่งน้ำใส แล้วก็นำมานึ่งที่ สามสิบ นาทีด้วยไฟแรงค่ะ เวลาเช็คสุกนะคะ เราก็ใช้มือนิ้วบี้อย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาถั่วเขาสุกก็จะเนียนออกมาเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็มาทำการกวนกันได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะที่ สองร้อยยี่สิบ กรัม ต่อถั่วดิบ ถั่วก่อนที่เราจะแช่น้ำ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็กะทินะคะที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่เกลือลงไป หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นพอถั่วเรานึ่งสุกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาปั่นรวมกับส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปั่นจนเนื้อเนียน สูตรนี้ตัวถั่วนะคะ มีความหวานมันกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่กระทะนะคะ แล้วก็กวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ในตอนเริ่มแรกนะคะ อาจจะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนก่อน จนกระทั่งเขาเริ่ม เอ่อ ร้อนนะคะ เราก็จะเบาไฟเป็นไฟอ่อนลงค่ะ แล้วก็กวนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งตัวถั่ว ถั่วกวนเราเนี่ยงวดลง แล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ ในช่วงกวนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นถั่วเขาจะไหม้ เราก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ถั่วกวนของเราก็เริ่มจะ เอ่อ ไม่ติดกระทะแล้วนะคะ กวนต่อไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเขายังมีความเหลวอยู่ เดี๋ยวเราจะกวนจนกระทั่งเขาไม่ติดกระทะเลย แล้วก็ตัว เอ่อ ทัพพีที่เป็นเท ทัพพีที่เป็นซิลิโคนนะคะ เวลาที่เราปาดเข้าไปเนี่ย เขาไม่ติดทัพพี แสดงว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ พอได้ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ตัวถั่วกวนของเราเนียนมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็มาพักให้อุ่นสักเล็กน้อยนะคะ ถั่วของเราเริ่มอุ่นนะคะ เราก็มาปั้นให้เป็นลักษณะ เอ่อ ปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นแนวยาวๆหน่อย เป็นลักษณะทรงกระบอกค่ะ นี่นะคะให้ได้ลักษณะนี้เราก็ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดูขนาดให้เท่าๆกันนะคะ เวลาทำออกมาจะได้สวยงามค่ะ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมกันนะคะ น้ำเชื่อมส่วนแรกจะเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นที่เราไว้ทำเม็ดขนุนค่ะ ซึ่งก็จะใช้น้ำตาลนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าเพื่อนๆชอบความหอมของใบเตยเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ของไข่ก็สามารถใส่ในขั้นตอนนี้เลยได้เลยค่ะ หรือจะใส่เป็นกลิ่นใบเตยแบบนี้ก็ได้ ก็จะหอมเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นก็ เปิดไฟนะคะ ไฟปานกลางจนกระทั่งตัวน้ำตาลละลายหมด ก็เป็นอันเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมสำหรับทำเม็ดขนุนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมที่ใช้แช่เม็ดขนุนหลังจากที่เราทำเม็ดขนุนเสร็จแล้วค่ะ ต่อมามาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมใสนะคะ จะใช้น้ำเปล่า สี่ร้อย กรัม น้ำตาลทราย สามร้อย กรัมค่ะ เคี่ยวจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะจะไว้ใช้ที่เราจะแช่เม็ดขนุนหลังจากที่เราเอ่อทำเม็ดขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความเงาค่ะ มาดูในส่วนของไข่ที่เราจะใช้ชุบเม็ดขนุนนะคะ วันนี้ที่บอกไปเราจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ซึ่งเราก็เลือกแต่ตัวไข่แดงออกมาค่ะ พอเราได้ไข่แดงแล้วนะคะ เราก็จะมากรองผ่านตัว ผ้าขาวบางค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความเหนียวแล้วก็เป็นเนื้อเดียนเดียวกันค่ะ นะคะ เราก็จะได้ตัวไข่แดงที่มีเนื้อเนียนผสมเดียวกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไข่เป็ดสามารถใช้ไข่เป็ดได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ตั้งน้ำเชื่อมให้เดือดนะคะ น้ำเชื่อมตัวนี้อาจจะขุ่นไปหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ ทำไปบ้างแล้วนะคะ โดยทุกครั้งที่เราจะหยอดตัวเม็ดขนุนลงไปนะคะ ก็ใช้ตะแกรงค่ะ กรองพวกคราบไข่ที่เราทำก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะคะ พอหลังจากที่น้ำเดือดจัดนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วเราก็นำเม็ดขนุนนะคะ ที่เราเตรียมไว้มาชุบไข่ โดยขั้นตอนนี้นะคะ ในการที่เราจะหยอดเม็ดขนุนเนี่ย น้ำเชื่อมจะต้องนิ่งนะคะ ไม่งั้นตัวไข่เขาจะแตกค่ะนี่นะคะ พอน้ำนิ่งแล้วเราก็จะหยอดเม็ดขนุนที่เราชุบไข่เรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ จะใช้ส้อมนะคะในการตักเพื่อที่จะให้เศษของไข่แดงที่เหลือเนี่ยลงมา เอ่อ ไหลลงไปค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเต็มตัวหม้อเต็มตัวกระทะนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะติดเตาแก๊สค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อที่ให้ตัว เอ่อ น้ำเชื่อมเนี่ยเดือดค่ะน้ำเดือดประมาณนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที จากนั้นก็กลับด้านของตัวเม็ดขนุนนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปอีกสองนาทีค่ะนี่นะคะ เราก็ใช้ตะแกรงในการกลับด้านค่ะ ให้เขาสุกทั่วกัน จากนั้นนะคะ ถ้าพอเราเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย เราจะช้อนตัวเม็ดขนุนเนี่ยลงไปแช่ในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะค่ะ ตักลงในน้ำเชื่อมใสที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะเป็นน้ำเชื่อมที่เจือจางลงกว่าน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมตรงนี้นะคะ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีให้เขาอิ่มตัวน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ช้อนขึ้น จากนั้นก็ช้อนเอาเศษไข่ออกให้หมด แล้วก็โรยกระทะใหม่ต่อไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ การแช่น้ำเชื่อมใสของเราเนี่ยจะทำให้ตัวเม็ดขนุนของเราเนี่ยมีความเงาลักษณะนี้เลย พอครบ ห้า นาทีนะคะ ก็นำขึ้นมาได้เลยค่ะ เราก็จะได้เม็ดขนุนที่มีความฉ่ำเงา แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ รสชาติหวานมันอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ แล้วในส่วนของถ้าเกิดเรามีไข่แดงที่เหลือเนี่ย ก็สามารถนำไปตีแล้วก็ทำเป็นทองหยิบได้เลยนะคะ